สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับไมล์ร้อยไบเกอร์นะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไกลกันอีกแล้วนะฮะ จะไปที่จังหวัดสกลนครนะฮะ ไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่านะฮะ ขอภาวนาให้อย่าเจอฝนนะ เพราะว่า <laughs> ถ้าฝนตกนี่ลำบากแน่ เรื่องเวลาเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ถนนลื่น ก็ขอให้อย่าเจอแล้วกันเนาะ โอเค แต่ลมมาแล้วเหมือนจะฝนเลยฮะ ขอให้อย่าเจอแล้วกัน ครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด นะฮะ คาดว่าจะถึงประมาณเกือบสว่างอะตีสี่ตีห้าแน่นอน เพราะว่าผมก็จะขับไปพักไปเนาะ จะพักบ่อยๆ จะได้ไม่เหนื่อย ครับ น้ำมันถังแรกของเรานะฮะ ก็สองร้อยบาทพอดี โอเค ครับ ตอนนี้ผมก็จะปรับ trip A trip B ให้เป็นศูนย์เลยเนาะ เริ่มต้นเลยนะฮะ เซตเลย อ่า trip A เป็นศูนย์แล้วนะฮะ trip B โอเค เอ บี เป็นศูนย์แล้วนะฮะ อ่า trip A ก็จะวัดว่าน้ำมันถังเนี้ยจะเติม เออโทษทีครับ จะวิ่งได้กี่กิโลเมตรเนาะ ส่วนทริป B ก็จะบอกระยะทางทั้งหมดนะฮะ ว่าเราวิ่งไปถึงสกลนครเท่าไหร่ โอเค เดินทางกันต่อเลยครับ อ่า ตอนนี้ผมก็จะยังไม่เปิด จี พี เอส เนาะ เพราะว่าผมก็ยังจำทางได้อยู่นะฮะ ก็ใกล้ๆถึงแถว อ๋อสระบุรี ก็ยังไม่เปิดก็ได้เนาะ ตอนนี้ผมก็จะมุ่งหน้าไปบางปะอินนะฮะ ออกซ้ายก็จะไปสุพรรณ ผมเพิ่งกลับมาจากสุพรรณนะฮะ มาอาบน้ำแล้วก็เดินทางไปสกลนครต่อ อุตส่าห์เตรียมพร้อมอย่างดีนะฮะ แต่ว่าไฟตัดหมอกสีเหลืองผมเนาะ ขาดเหลือข้างเดียวเอง อ้าว เจอจนได้ครับ ลงเม็ดมาแล้ว ก็ ขอให้อย่าแรงแล้วกันนะฮะ สังเกตดูว่า รถมอไซค์ มีไม่กี่คันเลยนะฮะ ที่เดินทาง เนี่ยอีกคันหนึ่งก็อยู่บนรถซะงั้น ครับตอนนี้ผมก็เจอเพื่อนร่วมทางแล้วนะฮะ นี่ของเต็มเป้เลย น่าจะเดินทางไกลนะฮะ มีเบ็ดด้วย มีเต็นท์ด้วยโอ้ น่าจะไกลแล้วนี่แกใส่ ชุด กันฝนอย่างดีเลยนะฮะ ตามพี่แกไปดีกว่า เจออีกแล้วครับเพื่อนร่วมทางของเรา ก็ตอนนี้สองร้อยสิบเจ็ด กิโลนะฮะน้ำมันเหลือสองขีด หมดถังน่าจะได้ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะฮะ สองร้อยบาท นี่ฮะเราก็ ถึงแล้วนะฮะลำตะคอง เขื่อนลำตะคองนะครับ ก็เจอปั๊มแล้วนะฮะ น้ำมันเหลือหนึ่งขีดพอดีเลย ขับมาสองร้อยยี่สิบหกกิโลนะฮะ ผมขอเข้าปอตอทอแล้วกัน เพราะว่าผมต้องเข้าเซเว่นด้วยเนาะ หาน้ำกินก่อน ตอนนี้เวลาสามทุ่มห้านาทีนะฮะ ครับ ผม ก็ เจ็ดจุดศูนย์ห้า ลิตรนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ก็ เติมน้ำมันไป สามร้อยเก้าสิบนะฮะตอนนี้ ก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ครับผม อ๋อลืมไปผมว่า จะตั้ง จี พี เอส นะฮะ เดี๋ยวผมขอตั้ง จี พี เอส แป๊บนึง ครับตอนนี้ก็ตั้ง จี พี เอส เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ เช็คลมยางก่อนเนาะ โอ้ ซากแมลง เราจะเดินทางกันต่อนะฮะ เราเดินทางมาสองร้อยหกสิบสองกิโลแล้วนะฮะ ก็ มีอาการ เมื่อยคอนิดๆส่วนหลังก็ ปวดนิดๆหน่อยๆฮะแล้วก็ขยับตัวบ่อยๆเอา อะไรเนี่ย เลี้ยวขวาไปอำเภอประทายนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปบัวใหญ่ โอ้ได้ไฟเขียวอีกแล้ว ร้านหม่ำเยอะแยะเลยฮะ หม่ำเมืองพลนะฮะ ของขึ้นชื่อนะฮะ ใครที่มา เส้นนี้นะฮะฝั่งอีสานก็ จะคุ้นตากันดีนะ ร้านขายหม่ำ หม่ำเมืองพลนะฮะ เป็นของฝากก็ดีนะ ครับตอนนี้ก็ อีกประมาณสามสิบกิโลนะ ถึงขอนแก่นนะฮะ ผมก็แวะปั๊มก่อนแล้วกัน เพราะว่าน้ำมันก็เหลือหนึ่งขีดนะฮะ ครับตอนนี้เราก็ พักรถพักคนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เนี่ย ได้ แบรนด์นะฮะ แล้วก็น้ำวิตามินซี ก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ก็เหลือ ระยะทางอีกประมาณสองร้อยกิโลเนาะ ก็จะถึงที่หมายแล้วฮะ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยงคืนพอดีนะ เที่ยงคืนสี่นาที เราจะเติมรอบที่สามกันนะฮะ ก็เติมรอบนี้ก็น่าจะถึง บ้านพอดีนะฮะ อีกร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโล เก้าห้าเต็มครับ ใช่ครับ ครับรอบที่ สามของเราก็เติมไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทนะฮะ เจ็ดลิตร เจ็ดจุดหนึ่งโอเค ก็จะเดินทางกันต่อนะครับ โอ้ไฟไหม้รถครับ โอ้ โอ้ เต็มเลยอ่ะอุ้ยไฟไหม้รถทัวร์ด้วย ขออย่าให้มีคนเป็นอะไรเลยนะฮะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ โอ้ โอ้ โอ้น่ากลัวฮะ ขอให้ปลอดภัยครับ ผมก็จะใช้ความระมัดระวังในการเดินทางเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าเห็นแล้วก็โอ้โหรู้สึก ไม่หายง่วงแล้วตอนนี้ตื่นเลย ครับตอนนี้ก็ ถึงเขตขอนแก่นแล้วนะฮะ นี่ยินดีต้อนรับ สู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า องศานะฮะกำลังดี ไม่หนาวไม่ร้อน ตอนนี้เจอปั๊มแล้วนะฮะ น้ำมันไม่หมดเนาะ แต่ผม จะซื้อ ขนมที่เซเว่นเนาะไปฝากลูกๆนะฮะ เดี๋ยวจอดซื้อขนมกันก่อน อ่าเด็กๆจะได้ดีใจนะฮะ ครับตอนนี้ก็ ซื้อของฝากเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ลูกๆนะ ครับ กล่องข้างสองกล่องก็มี ก็ ให้เด็กๆได้ดีใจเนาะ ดีกว่า กลับไปมือเปล่านะฮะ ก็เดินทางกันต่อนะฮะเหลืออีกประมาณ ห้าสิบหกกิโลเนาะ เราไปพักทีเดียวเลยแล้วกัน เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะก็จะถึงบ้านเราแล้ว ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ จุดหมายของเรา น้ำมันก็เหลือสามขีดเนาะ ส่วนกิโล ทิปบี เราเดินทางมาทั้งหมดหกร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนะฮะ ใช้น้ำมันไป สองถังครึ่ง ผมตีกลมๆเลยว่าหกร้อยเนาะ ไม่เกินนี้นะฮะ ก็ เวลาตอนนี้ก็ตีสามห้านาทีเนาะ ก็จะ ขอไปงีบสักสามชั่วโมงเนาะ ประมาณหกโมงเช้านะเราก็จะเดินทางไปตรวจโรค ที่นครพนมกันนะครับ ของีบก่อนครับ เหนื่อยเหมือนกัน เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
กั้นหายใจไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ ต่อไปก็ โค้งนะครับ
เงยหน้าขึ้นนะคะสูดหายใจเข้าลึกๆกั้นไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผลตรวจประมาณสองชั่วโมง ดูจะดู
<laughs> วิ่งสี่คูณร้อยแล้วนี่อะไรวะ สวนหญ้าเนาะ หญ้าของวัวให้เรา